นายค่ะเอาเมื่อกี้บนเวทีร้องเพลงสร้อยสวรรณาบอกชอบเพลงนี้มากเป็นไง
ใช่
เป็นเพลงแรกที่เจอความรักเหรอ
เป็นเพลงละครสร้อยสบันงาครับผมแล้วก็ ผมก็ค่อนข้างชื่นชอบเพลงนี้มากอยู่แล้วตั้งแต่ตอนที่ถ่ายช่วงที่ถ่ายละครกันนะครับแล้วก็มีโอกาสได้ทำ cover ใน YouTube ครับผมก็ช่อง YouTube ของผมณภัทรเสียงสมบูรณ์นะครับ search หรือว่าชื่อเพลงว่าเทียนสองใจก็สามารถติดตามกันได้
ชอบเพลงนี้แต่รักนางเอกใช่ไหมคะ
ใช่ เพลงดีครับความหมายดีเพลงความหมายดีเพลงความหมายดี
ลองแล้วมันซึ้งกว่าเดิมไหมอ่ะ ความหมายมันดี
ซึ้งไหม
ความหมายมันรู้สึกดี
กว่าเดิม
อ๋อ
มันอินไหมอิน
อินกว่าเดิมไหม
อ๋อ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ภาพนางเอกก็ลอยมาตลอด
เป็นภาพน้องเทียนหรือภาพใบเฟิร์น
ฮะ
เป็นภาพน้องเทียนหรือภาพใบ
นักแสดงก็ชื่ออะไรนะนางเอกชื่ออะไรนะ
งาม
งามงามงาม
งามงามหน้างามครับหน้างาม
น้องเทียน
เขางามเหมือนชื่อไหมครับ
ครับ
เขางามเหมือนชื่อไหมครับ
ในเรื่องงามงามเหมือนชื่อครับในเรื่อง
ตัวจริงอ่ะ
ตัวจริงงามยิ่งกว่าชื่อครับ
ชอบการทำเป็นแว่นมอง
ต้องได้อย่างนี้
ทำไมคะตอนนี้เราแบบ
<laughs> ครับ
คือตอนนี้ คนจะแซวไงว่าเราเป็นแบบดู
อ๋อ
ข้างหลังแล
ข้างรัก้ดูทุก
ว
อ๋อ
moment
ครับก็
ยอมรับไหมคะ
<laughs> มันพิเศษครับมันพิเศษแล้วก็รู้สึกว่าเออมีความสุขตอนตั้งแต่เขาเข้ามาเนี่ยก็มีความสุขตลอดนะ
คิดว่าสิ่งที่เราทำมันเป็นเรื่องปกติไหมคะ
น่าจะ น่าจะปกตินะหรือไม่ปกติหรอ
ปกติกับคนมีแฟนไง
ขอบคุณประโยคคุณมีความรัก
ปกติเนี่ยก็ รู้สึกว่า ปกตินะก็ได้ใช้เวลาได้ทำอะไรอย่างคนทั่วไปอย่างที่เราคิดไว้ทั้งคู่อย่างเงี้ยครับก็ นั่นครับ ครับ
My Valentine
ครับ ใช่ใช่
วาเลนไทน์ปีนี้มันพิเศษมากเลย
วาเลนไทน์แรกด้วย
ใช่เป็นวาเลนไทน์แรกที่ได้ spend time ได้อยู่กับเขาอันเนี้ยมันก็ดีครับน่ารักมากๆเลยแล้วก็
อันนี้เป็น before แล้วเดี๋ยวจะมีวันจริงอีกใช่ไหมคะในเป็น
คง
อันนั้นคือซ้อม
ไม่หรอกเราจริงๆเราไม่ได้แบบถือว่าวันพิเศษหรืออะไรทั้งนั้นเราคุยกันรู้สึกว่า <laughs> เออคือไม่จำเป็นต้องเป็นวันที่แบบ14เป๊ะๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็วันไหนวันไหนที่เราสะดวกอะไรก็ไปกินข้าวไปอะไรกันอยู่แล้วอย่างเงี้ยครับ
พรุ่งนี้จะมี
ครับอุ๊ยอยากให้เห็นกล้องจังเลย จุดแดง จุดแดงด้วยนะ
เก่งมากลูก
คุ้มค่านะที่ทำตั้งนาน
เออ
ก็
เอาพูดถึง
ก็
moment นิดนึง
ก็ดีครับตื่นเต้นกันทั้งคู่เลยครับก็เป็นอะไรที่ มันก็ไม่คาดคิดไม่คาดคิดว่าเออเราจะมานั่งกินข้าวด้วยกัน ในวันพิเศษอะไรอย่างเงี้ยใช่
สิ่งที่คุยกันมันคืออะไรจากปกติเพื่อนน่าจะคุยกันสัพเพเหระเดี๋ยวพอมันเป็นเปลี่ยน
เดี๋ยวมื้อนี้มันพิเศษยังไงเวลาคุยกัน
เอามาเปลี่ยน moment สถานะ
คุยกัน
มันอร่อยมากขึ้นกว่าเดิมไหม
เดี๋ยวที่เขามีเรื่องหน่อย
อาหารอร่อยอาหารอร่อยอยู่แล้วแล้วก็ เออ ก็ได้ของขวัญแบบเตรียมกันให้กันละกันอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีช่อดอกไม้ที่เรา รู้สึกเราเลือกรู้สึกว่าเออ มันบ่งบอกถึงตัวเขาแล้วเราก็อยากให้เขาอย่างเงี้ยก็นั่นแหละครับก็สลับกันให้แล้วก็เซอร์ไพรส์ที่เขามีให้เราเหมือนกันก็น่ารักมากๆเลย
ช่อที่เราให้นี่มันดอกไม้ที่เราให้เขานี่ความหมายมีอะไรเป็นพิเศษ
เพราะว่าเห็นเขาบอกว่ามีซ่อนความหมายอยู่ด้วย ดอกคัตเตอร์
เหรอผมเลือกแค่สีโทนที่เห็นแล้วคิดถึงอะไรอย่างเงี้ยไม่มั่นใจว่ามีความหมาย
อ่า
มีความหมายไหม
แต่ความใหญ่ไม่แพ้กันเลยนะความใหญ่ของช่อนี่คือไม่แพ้กันเลยนะ
อะไรนะ ใช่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 ก็ตัวผมใหญ่มั้งครับ <laughs> นั่นแหละครับ
เห็นมีการ์ดด้วยในการ์ด เขียนอะไร
ใช่ก็เราก็แลกกันมีให้กันทั้งคู่ก็เขียนแล้วก็แลกกันอย่างเงี้ย
มีลงท้ายเป็นแฟนกันนะไหมคะ
ไม่มีในจดหมาย
แต่อะไรแต่
แต่มื้อหวานของหวานของเขาก็อร่อยมากนะที่ร้านเมื่อวาน <laughs> ของหวานเขาก็ดีมากเลยเสียดายถ้าวันนี้ไม่มีงานผมจะกินให้หมดเลยเมื่อวานนะ
แล้วเมื่อคืนตกลงสถานะกันไหมคะ
เมื่อคืนไม่ได้ตกลงสถานะกันก็
เขาตกลงกันไปก่อนหน้านั้นแล้ว
ไม่ใช่ก็ เราก็รู้สึกเหมือนที่ผมเคยพูดไปว่าจริงๆมันก็ไม่จำเป็นต้องมี อะไรมาจำกัดความเราหรอกแค่เรารู้สึกดีต่อกันเรา treat กันและกันแล้วก็ให้ความสำคัญกันและกันแค่นี้ผมว่ามันก็เพียงพอมากๆแล้วครับ
แล้วคำเรียกแทนกันมันเปลี่ยนไปยังคะตอนนี้
ไปค่ะ
ตอนนั้นจะโดนแซว
จ๋า
ครับ
เราก็ตอบว่าจ๋าอะไรอย่างงี้ป่ะ
<laughs> ก็มีบ้างครับเขาก็จะชอบให้แบบ เรียกเรียกแบบน่ารักน่ารักไม่เรียกเสียงเบาๆไม่ต้องเสียงดังอะไรอย่างเงี้ยอืม
ยังไงอะคะมัน example ได้ไหมคะ
นี่คือใบ
มีคนพร้อมกว่า
<laughs> ก็เมื่อก่อนตอนที่ช่วงที่เราถ่ายทำงานเป็นเพื่อนกันก็จะตะโกนแบบใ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 บเลยตอนนี้ก็ใบใบครับใบขา นั่นแหละ ก็ประมาณนั้นเนี่ย <laughs> ประมาณนั้นน่าจะประมาณนั้นอืม
นายทุกครั้งที่เราไม่รีบจำกัดความเราถือเคล็ดเรื่องนี้ค่ะที่ไม่เรียกแบบใช้คำว่าแฟนกัน เราแอบ เรื่องนี้
ไม่ได้ถือนะไม่ได้ถือก็ไม่ มั่นใจเหมือนกัน <laughs> ไม่ได้ถือเราไม่ได้ถือเคล็ดไม่ได้ถืออะไร ครับ แต่ก็น่าจะเรียกได้ละมั้งละครับ
ให้แฟนเรียกว่าแฟน
<laughs> ไม่รู้รอถามเขาเอง
บอก
<laughs> ใช่เดี๋ยวรอเขากลับจากต่างประเทศนะ
พาดหัวเลยได้ไหมอ่ะ
ฮะ
พี่ไปพาดหัวเลย
รอถามเขาก่อนสิรอถามเขาก่อนรอคำตอบ
รอคำตอบ
เรียกแฟนอย่างเงี้ยเหรอ
อืม
อ่ะแต่เมื่อคืนเราก็แบบมีความคลั่งรักแม้แต่ป้ายบิลบอร์ด
อ่ะ เออ
ไปถ่ายรูป
ที่แม่หมูลงแซวแม่หมูลงแซวว่าแบบ
ใช่ใช่ก็คือจริงๆบอร์ดบิลบอร์ดโฆษณาเขาสวยมากนะแล้วก็รู้สึกว่าเราขับไปไหนในกรุงเทพตอนนี้ก็เจอเขากับป้ายซาบีน่าอยู่ตลอดนะ
ทุกส่วน
เออแล้วก็วันนั้นก็ทำงานกับแม่เสร็จก็ไปกินข้าวกันที่เกสรแล้วก็เดินออกมาก็แบบหน้าคุ้นๆออกไปก็คือหน้าเซ็นทรัลเวิลด์แบบยาวเหยียดมากเลยแล้วก็ ครับ ก็สวยครับ
เห็นบอกว่ากว่าจะได้รูปคู่นี่แม่หมูก็บอกว่าเหนื่อยอยู่นะกดหลายช็อตอยู่เหมือนกันใช่ไหม
บิลบอร์ดสวยเลย ใช่ใช่ตอนแรกแบบถ่ายตอนยังมีแสงอยู่แล้วก็เดินไปแล้วรู้สึกว่า เอ๊ะมันไม่ชัดไม่เราก็เลยขอแม่กลับมาถ่ายอีกรอบหนึ่งก็อยากให้ออกมาน่ารักน่ารัก
แล้วรูปเมื่อคืนทำไมเรายังไม่ลงเห็นใบเฟิร์นลงคนเดียว รอฟิล์มเหรอรอฟิล์มอยู่
เอาจริงๆนะพูดตามตรงเลยนะ ผมอยากเก็บ moment ทุกอย่างยังไม่อยากเล่นโซเชียลอะไรทั้งนั้นแค่นั้นนะใช่
อ่า
เออ
เก็บไว้คนเดียว
เก็บไว้เป็น
ก็เก็บบรรยากาศเก็บทุกอย่างก็เมื่อวานก็ยกมือถือมาแค่ถ่ายรูปเขาอะไรแค่นี้ไม่ได้มาเล่นหรือว่าดูอะไรมากอยากเก็บ
กลับไปเมื่อคืนนอนหลับไหม
หลับหลับหลับ ฝันดีฝันดี <laughs> นั่นแหละครับ
คือนายก็ยังไม่เลิกเขินใช่ไหม
ก็ผมเขินนะ <laughs> ผมไม่รู้ว่าจะห้ามความรู้สึกเขินยังไงแต่มันเขิน
แต่มันดีขึ้นมั้งยังไงเวลา
<laughs> ฮะ
คนแซวอะไร
คนแซวอะไรเงี้ยรู้สึก
เออขนาดพี่หอมอย่างเงี้ยพี่หอมกับพี่แอฟเขาก็แซวเขาสาพูดเลยว่าเขาทนไม่ได้ เออกับการที่เราพูดรู้สึกยังไง
อ๋อ ก็ จริงๆพี่หอมอะอยู่ในกองอะผมบอกเขาเลยนะพี่หน้าเหมือนใบเฟิร์นมากเลยนะมองด้านข้างอะจริงๆหน้ามีความเหมือนใบเฟิร์นพี่เขาก็มาก็เรียกนะนายคะนายขาบ้าง <laughs> แต่ไม่เขาแซวน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยพี่หอมก็น่ารักอยู่ในกองถ่ายละครด้วยกันอย่างเงี้ยครับ ก็
แล้ววันที่14จริงๆมีแผนนัดไปไหนไหมคะ
ปีนี้ไม่ได้มี plan อะไรส่วนใบก็ตอนนี้ก็อยู่ที่ต่างประเทศก็ไปทำธุระของเขาอย่างเงี้ยครับผมก็เลย
เราก็เลยฉลองด้วยกันเมื่อวาน
ใช่เขาก็เลยจองร้านอาหารให้ก่อนหน้านี้วันที่12ก่อนที่เขาจะบินไป
เขาไปทำอะไรไปทำบุญ
น่าจะไปไหว้พระนะถ้าจำไม่ผิด
กลายเป็นว่า
ไปขอไปเสริมดวงความรักเพิ่มขึ้น
ไม่แน่ใจถ้าผมถามแล้วเขาบอกเดี๋ยวบอกแล้วไม่เป็นจริง
พี่นายครับมีโอกาสเห็นคลิปใน TikTok ที่ยายไลฟ์อยู่แล้วเราที่ใบเฟิร์นเปิด
อ๋อ
เปิดคุยกับเรา
อ่าเห็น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 
แล้วเราพูดว่า
จำไม่ได้พูดว่าอะไร
เอ้าใช่เปล่า
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันแต่เอาจริงๆตอนนั้นตกแบบตกใจเหมือนกันนะไปดูวิดีโอแล้วก็เออยายน่ารักดีขำ
มันมีหลายช็อตเลยนะที่ช่วงที่เปิด ลำโพงแล้วคือเราคุยกัน
อ๋อ นั่นแหละให้อยู่ใน TikTok กันแหละดีแล้วพี่ <laughs> ให้อยู่ใน TikTok กันแหละ
เขาเป็นคนเอามาเพิ่มเสียงแบบจนมันได้ยินชัดเลยว่าเราพูดว่าอะไร
นอละนั่นแหละก็ไปดูใน TikTok แล้วกัน <laughs> นั่นแหละครับ
โอเคนะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ